ส้ม ถอยหลังทำไมลูก ส้ม ส้มครับ ลูก ส้มเอ้ยอย่าถอยหลังลูกปังปอนงง ส้มส้มส้ม ไหนไหนไหนแม่ดูสิลูกโอ้แขนหลุดนะครับลูกโอ้ แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษโอ้แขนหลุดนะครับลูก อ่ะแต่แขนหักอ่ะ โอ้หนูงงเหรอครับลูกปังปอนปังปอนตามปอนงงโอ้ ใส่เสื้อไม่ได้เหรอลูกฮะ ทำไมอะลูก ใส่เสื้อมันหล่อขนาดนี้อะลูกฮะ เนี่ยเสื้อหล่อมากเลยเนี่ยลูก โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห หล่อตังเลยอะครับลูก โอ้โหหล่อตังเลยลูก หล่อมากๆเลยเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้โห แม่ไปซื้อเสื้อมาให้จากพาหุรัตน์อะลูก ฮะ หล่อมากๆเลยอะลูกหืม หล่อจริงเดินโชว์หน่อยสิครับลูก เดินโชว์หน่อยครับ ทำไมหล่อขนาดนี้ดูสิเนี่ย หล่อแล้วเดินไม่เป็นอะลูกมีหมวกด้วยนี่ลูก มีหมวกด้วยเห็นไหมนี่ลูก เขาบอกว่าเสื้อสำหรับหมาน้อย แต่ลูกแม่เนี่ยใส่ได้ ปังปอนงงปังปอนเดินย่องย่องเบาไปหา ย่องย่องเบาไปหาเอาเอาเอา ไปไม่เป็นเลยเหรอลูก เหมือนนักมวยเลยเหรอลูก ฮะ เสื้อหนูเหมือนนักมวยเลยเหรอลูกไปไม่เป็นเลยเหรอครับลูก หืม โอ้โห โอ้ยแม่ทำอะไรก็ทำ โอ้โห หล่อจริงๆเลยเนี่ยลูก ฮะต้อม หล่อมากเลย หล่อมากๆเลย โอ้ย เอาเอาเอาหลุดหมดหลุดหมด หลุดเหรอลูก <laughs> มันหลุดเหรอลูกฮะข้าวต้ม เอา ไหนลองใส่หมวกดูสิหล่อไหมลูก เออ เออ เอา หล่อจังเลยลูก ดูสองคนนี้เขางง เขางงเขาต้มใส่อะไร เขาต้มใส่อะไรอ่ะลูกฮะปังปอนใส่ไหมลูก ปังปอนใส่แล้วเดินไม่เป็นน่ะลูก ปังปอนใส่แล้วเดินไม่เป็น ข้าวต้มแม่ทำอะไรก็ทำ โอ้ยลูกชายของแม่น่ะลูกน้องปอนขึ้นมาดูสิน้องเป็นไร อ่ะปอนขึ้นมาดูน้อง ปอนสงสัย เอา สงสัยใช่เจ้าต้มหรือเปล่า ใช่ต้มไหมลูก ใช่ต้มไหมครับ อ๋อใช่ ใช่ก็นั่งคุยกัน ต้มใส่เสื้อ ต้มอึดอัดไหมต้มชอบไหมปอนถาม <laughs> เราใส่ไม่ได้ต้มใส่เถอะปอนถามตอนบอก เราใส่แล้วเราแน่นแน่ๆเลยเพราะมันติดพุงเราใช่ไหมลูก ใช่ไหม ปอน บอกต้มว่างั้นน่ะลูกติดพุงเหรอครับลูก ติดพุงปอนต้มใส่ไปเลย <laughs> ใส่แล้วเดินไม่เป็นครับ โชกุนอยู่นี่ใส่เดินไม่เป็นครับปอม โอ้ยสงสารต้ม เชื่อลูกชาย จะไปเป็นนักมวย เอ้าไปไม่เป็น <laughs> ไปไม่เป็นเหรอลูก เอ้ยมาแม่ออกให้ ออกได้แล้ว ออกได้แล้วลูก ออกได้แล้วครับ ออกได้แล้วครับผม